เมื่อกล่าวถึงลวปุระหรือลพบุรี เมืองโบราณสำคัญในภาคกลางของประเทศไทย ที่มีความซับซ้อนของวัฒนธรรมที่หลากหลายมาอย่างยาวนาน นับเนื่องมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ก่อนเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ ในวัฒนธรรมแบบทวารวดี จากนั้นจึงได้เปลี่ยนแปลงเข้าสู่วัฒนธรรมแบบร่วมกับอาณาจักรกัมพูชาโบราณ สมัยพระนคร ร่องรอยทางโบราณคดี ประวัติศาสตร์และศิลปะ และศิลาจารึก ล้วนบ่งชี้ว่าเมืองลพบุรีมีการผลัดเปลี่ยนมาอย่างฉับพลันในช่วงรอยต่อนั้น แม้ว่าจะมีการพบศิลาจารึกที่ศาลสูง วงเล็บศาลพระกาฬ เมืองลพบุรีของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งมาเป็นเวลานานแล้ว แต่มักจะมีการกล่าวอ้างอยู่ในบางตำนานต่างๆ ของล้านช้าง ที่แสดงถึงความทรงจำในเรื่องเหล่านี้ ดังนั้นจึงมีการสันนิษฐานว่า พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งแห่งเมืองพระนครศรีโสธรปุระ น่าจะเคยยกทัพมาตีเมืองลพบุรี จากนั้นก็จึงผนวกลพบุรีเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรกัมพูชาโบราณ สมัยพระนคร แต่ยังไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่ามีการทำสงครามแต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันได้มีการค้นพบศิลาจารึก K18 หรือ K1198 ในประเทศกัมพูชา เนื้อความในศิลาจารึกนี้ได้กล่าวถึงพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งตีเมืองลวปุระ หรือเมืองลพบุรี แล้วทำลายเมืองลพบุรีจนกลายเป็นป่า บทความในเรื่องนี้จึงเป็นการนำหลักฐานสำคัญในศิลาจารึกดังกล่าว มาประกอบการพิจารณาประวัติศาสตร์ ช่วงรอยต่อระหว่างสมัยทวารวดี กับสมัยอาณาจักรกัมพูชา สมัยพระนครเข้ามาปกครองเมืองลพบุรี ว่ามีความสอดคล้องกับหลักฐานทางโบราณคดีหรือไม่ เมืองลวปุระ เมืองสำคัญในกลุ่มวัฒนธรรมทวารวดี ลพบุรีปรากฏร่องรอยหลักฐานการอาศัยอยู่ของมนุษย์ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ต่อมาเมื่อได้รับวัฒนธรรมจากตะวันตก โดยเฉพาะวัฒนธรรมทางอินเดียที่เข้ามา ลพบุรีจึงมีการพัฒนาขึ้นมาเป็นรัฐที่มีวัฒนธรรมร่วมแบบทวารวดี ในภาคกลางของประเทศไทย เช่น นครปฐม อู่ทอง คูบัว เป็นต้น โดยเฉพาะตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 14 ปรากฏชื่อในหลักฐานร่วมสมัยว่า ลวปุระ นอกจากหลักฐานทางด้านศิลปวัฒนธรรมและก็ทางโบราณคดีที่พบแล้ว ในบริเวณจังหวัดลพบุรี ยังมีพบหลักฐานที่เป็นศิลาจารึก ที่ใช้อักษรปัลลวะ ภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต และภาษามอญโบราณ เช่น จารึกทรัพย์จำปา จารึกเสาธรรมจักร และก็อื่นๆ อันแสดงให้เห็นว่าชุมชนดังกล่าวน่าจะเป็นชุมชนที่นับถือศาสนาพุทธ และมีการใช้ภาษามอญเป็นภาษาราชการ ต่อมาในพุทธศตวรรษที่ 15 อิทธิพลทางวัฒนธรรมของกัมพูชาสมัยพระนคร มีมากขึ้นและก็ส่งอิทธิพลมาถึงดินแดนลพบุรีด้วย ดังเช่น ปราสาทแขก ที่สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 15 และสะท้อนให้เห็นถึงการวางขยายอำนาจและก็วัฒนธรรมของกัมพูชาสมัยพระนคร เข้ามาในบริเวณภาคกลางของประเทศไทย โดยเฉพาะที่ลพบุรีอย่างเห็นได้ชัด ก่อนหน้าที่จะมีการขยายอำนาจทางการเมืองเข้ามาในเวลาต่อมา น่าสังเกตว่าในพุทธศตวรรษที่ 15 เป็นต้นไป ไม่ปรากฏศิลาจารึกของกษัตริย์ในราชวงศ์อื่น หรือรัฐอื่นในดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบัน นอกจากจารึกอาณาจักรกัมพูชาสมัยพระนคร แสดงว่าในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 15 ดินแดนที่เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย อาจมีรัฐหรือราชวงศ์อื่นปกครองอยู่ เช่น รัฐศรีจนสะ หรือมีรายงานพระนามกษัตริย์ปรากฏอย่างแน่นอน ในจารึกศรีจนสะ เป็นต้น แม้กระนั้น รัฐเหล่านี้ก็อาจจะมีความสัมพันธ์กับอาณาจักรกัมพูชาโบราณด้วย อย่างไรก็ตาม หลังพุทธศตวรรษที่ 15 เป็นต้นมา รัฐนี้อาจจะถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรกัมพูชาในสมัยพระนคร พระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 ทำลายเมืองลวปุระ ในพุทธศตวรรษที่ 16 กษัตริย์กัมพูชาโบราณได้ขยายอาณาเขตไปจนถึงครอบคลุมทางภาคเหนือของเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งในแถบบริเวณอีสานใต้ของประเทศไทยในปัจจุบัน และเป็นดินแดนเดิมของอาณาจักรเจนละ ทางหลักฐานทางศิลปะ และก็การจารึกที่พบเห็นในประเทศไทยหลายหลัก แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างอาณาจักรกัมพูชาโบราณ ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองพระนคร กับบริเวณตอนเหนือของเทือกเขาพนมดงรัก อย่างเป็นอย่างดี โดยเฉพาะกษัตริย์ของอาณาจักรกัมพูชาโบราณพระองค์หนึ่ง เชื่อกันว่าน่าจะทรงมีเชื้อสายมาจากราชวงศ์ทางภาคเหนือของเทือกเขาพนมดงรัก ก่อนที่จะเสด็จไปแย่งชิงราชสมบัติในเมืองพระนคร แล้วสถาปนาพระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรกัมพูชาโบราณ โดยมีพระนามว่าพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง รัชกาลนี้เองที่อาณาจักรกัมพูชาโบราณ ซึ่งมีราชธานีอยู่ที่พระนครยโสปุระ ขยายอำนาจอิทธิพล ทางการเมืองเข้ามาอย่างฟากตะวันออกของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา อันมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองละโวหรือลพบุรี ดังปรากฏหลักฐานที่สำคัญพบใหม่คือ ศิลาจารึกที่ K1198 จารึกนี้มีทั้งที่เป็นภาษาเขมรโบราณ และภาษาสันสกฤต ระบุว่า จารึกขึ้นเมื่อมหาศักราช 924 ตรงกับพุทธศักราช 1545 ในข้อความจารึกในส่วนที่เป็นภาษาสันสกฤต มีความที่สำคัญตอนหนึ่ง ซึ่งกล่าวถึงพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่ง ยกทัพมาตีเมืองละโว ระบุว่า เพราะความเสื่อมแห่งกลียุค เมืองละวปุระกลายเป็นป่า ปรากฏความพินาศไปทั่ว ความงดงามทั้งหมดมลายหายไป กันเกลื่อนไปด้วยสัตว์ป่า ทั้งหลายอย่างเช่นเสือโคร่งเป็นต้น ดูน่ากลัวยิ่งกว่าป่าช้าที่เผาศพ ในศิลาจารึกดังกล่าว แสดงให้เห็นว่า ในระหว่างนั้นเมืองละวปุระ หรือเมืองละโว ถูกกองทัพของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ยกทัพเข้ามาโจมตี แล้วก็สามารถเมืองทำลายเมืองละวปุระจนกลายเป็นป่า บ้านเมืองถูกทำลาย จนมีแต่สิงสาราสัตว์เข้ามาอาศัยอยู่ เนื้อความที่ปรากฏในศิลาจารึกนี้ มีความสอดคล้องกับหลักฐานทางโบราณคดี ที่พบโดยเฉพาะที่เมืองละโว แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดี อย่างต่อเนื่องระหว่างกัมพูชาโบราณ กับรัฐซึ่งเดิมเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรทวารวดี นอกจากนี้ ยังมีหลักฐานในจารึกของอาณาจักรโบราณหลักอื่นๆ ซึ่งอยู่ในบริเวณลพบุรี เช่น จารึกที่ศาลสูง หลักที่ 1-2 จารึกด้วยตัวอักษรเขมรโบราณ ในพุทธศตวรรษที่ 12 เป็นภาษาเขมรโบราณ แล้วก็ประเด็นที่สำคัญก็คือ เมืองลพบุรีในเวลานั้น มีการนับถือหลายศาสนาปะปนกัน ได้แก่ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาพุทธ ซึ่งน่าจะเป็นศาสนาสำคัญดั้งเดิมของเมืองลพบุรี จึงมีการเน้นย้ำว่า พระที่พระสงฆ์ ที่บวชในศาสนาพุทธนั้น ทางฝ่ายมหายานหรือฝ่ายเทวราช ต้องถวายตบะแด่พระเจ้าไซสุริยวรมันที่หนึ่ง จากหลักฐานด้านศิลปะและก็จารึกต่างๆที่กล่าวมานั้นแสดงให้เห็นว่าเมืองละวปุระซึ่งเป็นเมืองในกลุ่มวัฒนธรรมทวารวดีได้ถูกกองทัพของพระเจ้าสุริยวรมันที่1โจมตีและก็ทำลายเมืองจนเสียหาย หลังจากนั้นเมืองละวปุระได้เปลี่ยนชื่อในจารึกว่า สุรุโลหรือละโว โดยได้กลายเป็นเมืองที่อยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของพระเจ้าสุริยวรมันที่1อย่างน้อยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1545 สอดคล้องกับหลักฐานที่กล่าวในชื่อขุนนางของอาทิตย์กัลปนากับการสถาปนาสถานเมืองละโวเช่นโขนพล โขนวิชัย รวมทั้งโขนตำรวจวิสัยซึ่งน่าจะเป็นขุนนางของพระเจ้าชัยวรมันที่1ซึ่งปกครองเมืองละโวอยู่ณเวลานั้น สรุปก็คือ พระเจ้าสุริยวรมันที่1มาเผาแล้วก็ทำลายเมืองละโวหรือเมืองละวปุระทำลายจนหมดสิ้นนั่นเองครับเอาละครับผมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบ่าวต้นด้วยนะครับสวัสดีครับ